คลิปนี้ผมอยู่ที่อำเภอปราสาทครับพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมาชมอีกทีมงานหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ครับผม โกมินมูฟวี่นะครับวันนี้ลงงานขาวดำ นะครับพาพี่น้องมาชมในช่วงบรรยากาศติดตั้งอุปกรณ์ครับผม สนใจผลงานก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม โอ้วันนี้ นี่นะครับระบบไฟน่าจะลงไม่หมดครับ ยกสูงครับพี่น้องน่าจะจอประมาณ12 เมตรนะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับผมหาที่ลงทุ่งนาไม่ได้นะครับพื้นที่เจ้าภาพไม่มีสวนให้ลงก็ นี่แหละครับสามแยกหมู่บ้านเลย นะครับโอ้ระบบไฟครับป้ายนี่ มาก็ลุยเลยครับผม จอ12 เมตรครับผมวันนี้ปิดถนนเลย ธง ถอดออกฝั่งละข้างนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะใกล้กับไฟฟ้าแรงสูงมากเลยครับผมนี่นะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับทุกทีมงานไม่ว่าจะเป็นไฟประดับหรือว่าจะเป็นเครื่องเสียง ถ้าเห็นไฟฟ้าแรงสูงก็ พยายามเลี่ยงให้ไกลหน่อยนะครับที่เดสุดก็ สัก2 เมตรละกันนะครับ วันนี้ลงระบบไฟฟ้านะครับ ราคาก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีทีมงานด้วยละกันครับผม ลุยกันแบบแดดเปรี้ยงๆเลย <laughs> เอา
สวัสดีครับ
ครับผม ลุยอย่างเดียว นี่นะฮะขุมพลัง L โฮนิก มีทุกยี่ห้อ <laughs> ของเรานี่ใช้ได้ทุกแบรนด์ นี่นะครับติดตั้งฝั่งนี้แล้ว จวดอย่างเดียว บรรยากาศวันนี้ดีครับผมช่วงเดือนตุลาคมครับผมวันนี้ก็วันที่7นะครับปี67บรรยากาศลมโกรกสบายเลยให้นะครับพี่ๆด้านบนก็ ติดตั้งในส่วนของ ระบบไฟกระแทกนะครับ อันนี้ เสียงกลางนะครับ อ๋อ เสียงกลางนี่ตั้งกี่ชั้นเนี่ยวันนี้ ตั้งกี่ชั้นเนี่ย3พอเนาะ ไปอีกชั้นนี่อันตรายเลยครับ ฝั่งนี้นี่ธงนี่ใส่ไม่ได้เลยครับถ้าธงใส่นี่ห่างจากไฟฟ้าแรงสูงไม่เกินเมตรหนึ่ง โอ้ ของแท้ครับผมนนอยู่ด้านบนแล้ว ฮะ <laughs> มันผ่าเลย นี่นะครับดอกลำโพงโอ้ JMR สูตรตู้ครับผม นี่นะครับ เน้นๆก็น่าจะเป็นคันนี้นะครับ BT ก็มีโอ้มีทุกยี่ห้อเลย <laughs> นะฮะรวมดอกนะครับนี่นะฮะของเราไม่เลือกนะครับ ใส่ได้ทุกดอก นี่นะครับ ปิดถนนเลยครับผมวันนี้นะครับ พื้นที่ เอาให้ใกล้บ้านเจ้าภาพที่สุดนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมนิวโกมินภาพยนตร์นะครับ สามารถเข้าไปชมผลงานระบบไฟแสงสีเสียงได้ทางเพจหรือว่าจะเป็น ในส่วนของ YouTube นะครับ ก็ ยูทูบเบอร์หลายท่านก็น่าจะเคยถ่ายกันอยู่นะครับ จอโค้งนะครับวันนี้แต่โค้งไม่มากนะครับ พอประมาณนะครับ พื้นที่ก็ไม่ต้องรองเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นในส่วนของ พื้น ลาดยางแล้วนะครับ นี่เอา โอ้นะ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดที่ ติดตั้งนะครับ เกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นงานไฟประดับหรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะครับ เห็นไฟฟ้าแรงสูงนี่ ให้ห่างไว้เลยครับ สัก2 เมตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็นั่งร้านนะครับ เหล็กเหลือเยอะเลยนะครับผม เพราะว่า จอขนาดเล็กนะครับ วันนี้ 12 เมตร เล็กสุดไหม น่าจะมีเล็กกว่านี้อีกไหม นี่นะครับ หนังอีสานใต้บ้านเรานี่จะต้องมีจอเล็กไว้ด้วยนะครับ พื้นที่นี่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับ อันนี้ก็ กลางสามแยกเลยนะครับ ก็ต้อง มีจอเล็กไว้สำรองนะครับ ในช่วงหน้าฝนในช่วงที่พื้นที่ไม่มีนะครับ ตู้ลำโพงนะครับ วันนี้ตั้งซ้ายขวาไม่ได้นะครับ ก็เป็นแบบ หน้าจอเลย กระแทกอัดหน้าเลยนะครับ นี่นะฮะ ปลายก็โกมินสุริน2 อันแค่นั้นพอนะครับ ธงต้องเอาออกนะครับ ฝั่งละอัน ฝั่งนู้นก็ติดตั้งเสียงกลางแล้ว เบสข้างละกี่ใบนี่พี่น้องนับดูเบิ้ง 1 2 3 4 5 6 3 6 18โอ้นะข้างละ18 ใบนะครับ อันนี้จะเป็น 18 นิ้วนะครับ ไม่ใช่ 21 นะ เสียงกลางก็น่าจะเป็นดอก 15 นิ้วนะครับ เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่ผมว่าสวยงามเลยนะครับ ระบบระเบียบการติดตั้งนะครับผมการ วางฟอร์ม ไฟกระทงไฟกระแทก ครบครันเลยนะครับ แล้วก็จะมีดีเจด้วยนะมอบความบันเทิงในช่วง ที่ก่อนฉายด้วยนะครับ เป็นอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังมองหามหรสพไว้ประดับงานก็ติดต่อมาได้ครับ นิวโกมินภาพยนตร์ ฝั่งนี้ติดตั้ง power แล้ว พื้นที่แคบมากครับผมพี่น้องนะครับ ก็คือสัญจรวันนี้ต้องปิดเลยนะครับ ไม่สามารถเดินไปได้นะครับ ตรงนี้ ผ่านได้แค่มอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อ นี่นะฮะ สำนักงานนี้จะอยู่ที่อำเภอกาบเชิงนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับติดต่อสอบถามได้เลย นี่ พื้นที่จำกัดมากเลยนะพี่น้องเห็นไหมพอดีเป๊ะเลยครับผม แต่ต้องมีจอเล็กกว่านี้อีกนะครับบางทีนี่อาจจะเป็นที่ที่เล็กกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคนะลง12 เมตรได้สบายนะครับยกสูง ก็จะแหงนขึ้นดูนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตู้ลำโพงจะตั้งอยู่3ชั้นนะครับ บรรยากาศครับช่วงนี้ก็ข้าวเริ่มที่จะแตกรวงแล้วนะครับ สวยงามเลย ลุยอย่างเดียว วันนี้มากันทั้งหมด7คน เอา แผนกตีนเป็ดวางระดับน้ำดีๆนะ ไฟเหลือเยอะเลยวันนี้นี่นะครับ นี่ครับผม บรรยากาศเนาะพี่น้องสุดยอดเลย ท้องทุ่งนาบ้านเราครับผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผมเนาะข้าวเริ่มแตกรวงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็ต้องระมัดระวังลมด้วยนะครับ เวลาขึ้นจอนะครับเห็นไหมลมพี่น้องตีหลังเลยนะ นี่นะครับ เอาวัยรุ่นยุค90 80นะครับหรือว่ารุ่น70อย่างเงี้ย นะครับน่าจะเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคย อันนี้ก็ ดึงสายต่างๆนะครับ ปิดถนนเลยครับวันนี้พื้นที่ไม่พอนะฮะ วันนี้ก็เป็นงานขาวดำมาประดับงานให้ทีมงานเจ้าภาพ คงจะถูกอกถูกใจนะครับคอหนังกลางแปลงทุกๆท่าน ที่ชื่นชอบนะ คลิปนี้ เป็น sample ก่อนแล้วกันในช่วงติดตั้งอุปกรณ์ เดี๋ยวจะมาอัปเดตในช่วงที่ เดินระบบเสร็จเรียบร้อยมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ